ครับพบกับทางบ้านมนตานะครับ วันนี้บ้านมนตาพาพาไปมูเราเรามามูที่ วัดตะพัง อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ วัดนี้ก็เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีในเรื่อง เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณหรือว่าเป็น พระหลวงปู่โตนะครับ แล้วก็มีพระนาคปก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มากมายนะครับ วัดนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นวัดใหม่สร้างเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ แต่วัดนี้ก็เป็น เป็นวัดมอญอีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งวัดตะพังเนี่ย ถ้าภาษามอญเนี่ยเขาจะแปลว่าสิ่งที่รวบสถานที่ที่รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอาไว้ ตรงนี้จะเป็น อีกจุดจุดหนึ่งที่บ้านมนตาของเราแนะนำ นะครับ ถ้าพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของเทือกเขาอึมครึมเนี่ย หลายคนก็สอบถามผมมาว่า เหล็กไหลที่เกี่ยวกับ เตโชธาตุที่มีเตเตโชธาตุที่สูง เป็นธาตุไฟที่สูงเนี่ย เป็นประเภทไหน วันนี้ผมเอาเนื้อท้องปลาไหลนะครับเหล็กไหลเพลิงเนื้อท้องปลาไหลที่เขาเรียกแร่เขาอึมครึมเนื้อท้องปลาไหลเนี่ย มาให้ดูกันนะครับ อันนี้จะเป็น ถ้าเรามองเนี่ยจะเป็นสีแดง แล้วก็จะเป็นมันวาว นะครับ แล้วก็มีเลื่อมๆเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ถ้าเชื่อกันว่าเนื้อท้องปลาไหลเนี่ย เป็นแร่ขาวคึมชนิดหนึ่งที่ มีในเรื่อง เตโชธาตุหรือธาตุไฟที่สูงมาก ป้องกันในเรื่อง อวิชชาศาสตร์มืดมนต์ดำ ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ พระธุดงค์หรือธุรกิจ ที่มีขนาดใหญ่และป้องกันในเรื่องคู่แข่งที่ใช้ในเรื่องไสยไสยเวทต่างๆเนี่ยเข้ามา ทำให้กิจการเราไปไม่ได้เหล็กไหลเพลิงเนี่ยจะเป็นทางออกสำหรับคนสายมู นะครับ ที่ เชื่อในเรื่องของสิ่งความความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยป้องกัน ภัยอันตรายต่างๆ ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทอง เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ หรือการเงินเข้ามาในในชีวิตเนี่ย บ้านมุนตาเราแนะนำนาคบาศพญามังกรดำอันนี้จะสวยมากนะครับ จะมีจะมีสองด้าน ถ้าพูดถึงคำว่า นาคนาคบาศเนี่ย บางคนจะเอ่อจะเข้าใจกันว่าตำนานเนี่ยเขาจะบอกว่าคืองูกินหาง มีกินมีใช้ไม่อด ดังนั้นการที่มาทำ แกะจากแร่ของเขาคืนแล้วเนี่ยจะดึงดูดโชคลาภ ได้ดีมาก เป็นเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งที่บ้านบ้านมนตาของเราแนะนำอันนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือหมากรุกแห่งลับแล มีคนสอบถามกันมากเลยว่าเมื่อ เมื่อสักประมาณห้าปีก่อนเนี่ยบ้านมนตาเราได้ออก เครื่องรางเครื่องรางจากลับแลเนี่ย นะครับ แต่อันนี้พอดีเนี่ยผมมีตัวอย่างเขาเรียกหมากรุกแห่งแห่งลับแล เขาบอกชีวิตคนเราเนี่ยมันเหมือนเกมหมากรุก ถ้าเดินแล้วเราชนะเนี่ย ชีวิตของเราก็จะไปได้ นะครับทั้งทั้งกระดานเลย แต่ถ้าเรา เดินแล้วเราเกิดพ่ายแพ้แก่คู่แข่งเนี่ยนั่นหมายถึงว่าชีวิตเราอาจจะล้ม ไปทั้งกระดาน เราจะเห็นได้ง่ายเนี่ยจากนักธุรกิจต่างๆเนี่ย บางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็ไม่ประสบความความสำเร็จ บางคนเนี่ย ถึงกับพ่ายแพ้แล้วก็หมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวไปเลยก็มี ดังนั้นเนี่ยการที่เราทำในเรื่องเอ่อเครื่องรางของขลัง หมากรุกแห่งเมืองลับแลมาเนี่ย ก็เพื่อเอาไว้เสริมสำหรับคนที่ ทำในเรื่องธุรกิจแล้วต้องมีการแข่งขันที่สูง พุทธคุณเนี่ยจะช่วยดึงดูด ในเรื่องของโชคลาภ แล้วก็ป้องกันการลอบทำร้ายจากจากคู่แข่งโดยที่ใช้ไสยเวท หรือสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยกลั่นแกล้งให้ทำให้ กิจการเราเนี่ยติดขัด ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเอาหมากรุกแห่งลับแลไปแล้วเราไปไว้ในกิจการเนี่ย ผมเชื่อว่า สิ่งเรา จะแก้ในสิ่งที่ติดขัดตรงนี้ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยอยากจะฝากสายมูนะครับว่า ถ้าคิดถึงเครื่องรางแห่งเขาคึม นะครับ บ้านมนตาเราเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกและเป็นผู้ เอ่อพูดง่ายๆว่าประชาสัมพันธ์ประชาเกี่ยวกับเรื่องเขาคึมมาเนี่ยไม่นาน นานเนี่ยนับยี่สิบกว่าปีเนี่ย นะครับตรงนี้บอกเลยว่าแร่เขาคึมของแท้และราคาไม่สูงเนี่ย สามารถติดต่อได้ทางเพจของชาวบ้านมนตาหรือทางช่องเจ้าเจ้าพระยาชาแนล แล้วก็สามารถที่จะอัปเดตนะครับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเขาคึม ไม่ว่าการจะเป็นจะจะทำในเรื่องของพระใหญ่ที่ ตั้งนะครับอยู่บริเวณเขาคึมที่สูง อ่าสิบห้าเมตรแล้วหน้าตักสิบสองเมตรเนี่ยของวัดโป่งรีเดี๋ยวเราก็จะมีการ อัปเดตให้กับสายมูนะครับ